Bitcoin โตสูงสุดครึ่งปีแรก สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผม ต้อนรับทุกคนครับที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency การลงทุนต่างๆ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆครับ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามทุกคอนเทนต์จาก ZKBstudio ได้ครับ ให้คุณกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ วันนี้มีข่าวในเรื่องของ Bitcoin มาพูดคุยกันนะครับ Bitcoin ครับกลายเป็นสินทรัพย์ชั้นนำของโลกครับที่เติบโตสูงสุดในครึ่งปีแรกของปี 2023 นะครับ โดยพุ่งขึ้นมา 83.8% เลยนะครับ ก็ข้อมูลในรายงานก็ระบุครับว่ามูลค่าของ Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 83.8% ครับในช่วงครึ่งปีแรกนะของปีนี้นะฮะถือเป็นการเติบโตสูงสุดหากเปรียบเทียบกับสินทรัพย์ระดับโลกตัวอื่นๆนะครับ โดยอันดับ2เนี่ยเป็นของดัชนี NASDAQ ครับที่เพิ่มขึ้นมา 31.7% ครับโหห่างกันลิบเหมือนกันนะ แล้วก็อันดับสุดท้ายครับเป็นของก๊าซธรรมชาติครับที่ลดลงไปถึง 37% นะครับ ทิศทางของ Bitcoin ในปีนี้ฮะชัดเจนนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ โดยราคาของ Bitcoin เนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาถึง 47% ครับในเดือนแรกของปีครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยในสัปดาห์ถัดไปนะครับนักวิเคราะห์หลายคนก็ระบุว่าการที่ Bitcoin เนี่ยราคาพุ่งทะลุ 25,000 ดอลลาร์ถือเป็นการเคลื่อนไหวที่สำคัญครับในการยืนยันการที่สุดของตลาดหมี แม้ว่าจะมีอาการมีการร่วงนะฮะหลังจากนั้นนะฮะแต่ว่าแฟน Bitcoin ส่วนใหญ่ก็มองว่าเป็นโอกาสครับที่จะสะสม Bitcoin นะเพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งที่ทำให้พวกเขาเชื่อก็คือเหตุการณ์ Bitcoin Halving ครับที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 นะฮะที่จะถึงนี้นะฮะซึ่งจะทำให้ตลาดกระทิงกลับมาได้นะครับ ก่อนที่ราคาของ Bitcoin จะกลับมาทะลุ 30,000 ดอลลาร์ครับ ราคาเนี่ยก็เคยได้ร่วงลงไปอย่างรุนแรงครับถึงอันดับ 24,756 ดอลลาร์นะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาที่ 30,000 ดอลลาร์อีกครั้งนะครับ ก็ข้อมูลจาก TradingView แสดงให้เห็นว่าราคา Bitcoin เนี่ยปิดแท่งเดือนมิถุนายนที่ราคา 34,669 ดอลลาร์ครับ ซึ่งคิดเป็นกำไรมากกว่า 83% ครับตั้งแต่ต้นปีนะครับ โดยปัจจุบัน Bitcoin ก็มีมูลค่าซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 30,503 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ใครที่ติดตาม Bitcoin อยู่เป็นแฟน Bitcoin นะฮะ ถือต่อไปฮะ อย่าใจร้อนอย่ารีบขายนะฮะ ช่วงนี้ราคามันยังต่ำอยู่ก็ซื้อเข้าเก็บเอาไว้ก็แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ติดตามกันให้ดี หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับผมยังไงก็ support ช่องนี้ด้วยนะฮะโดยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ครับ ด้านล่างนี้เลยครับ เติมมาได้เลยครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ